สวัสดีทั้งหลายวันนี้อยู่กับรายการตะลุยแดกนะจ๊ะ วันนี้ตะลุยแดกร้านแรกก็คือจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรยังไงเนาะ เอาวุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำจ้ะ
เป็น
ร้านแม่คืออร่อยมาก แม่ชื่ออะไรนะ แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อแม่แปดไงล่ะลูก
อ๋อ
เรียกแม่ไม่ค่ะ แม่เอาใส่ถ้วยใส่จานลูก
ใช่ถ้วยอะไรค่ะ
เรียกให้อย่างเดียวละจ้ะเอาแต่เอาอะไรคะลูก
คือ เย็นตาโฟค่ะต้มยำ คือมากินอะไรแม่ประจำคืออร่อยมาก
แอบให้แม่นิดหน่อย
แม่ยิ้มหน่อย
ว่า
แม่ยิ้มหน่อย
ยิ้ม
<laughs> แม่สวยแม่สวยให้มาโรงเรียนนี้มากินได้คือเลิศเลิศ
เลิศเลยค่ะ
ใช่ช่ำไม่ได้ปิดไมค์ให้แม่เวอร์
แม่ละใครชมได้เนี่ยละให้เยอะแยะ
โอ้โห
ใส่น้ำตกลูกสาว
<laughs> น้ำตกค่ะ
เหมือนอันเนี้ยอีก
โอเคค่ะอ่ะ
หนูเอาพิเศษเหรอคะ
ไม่ยังไม่เอาตังค์เลย
หนูเส้นอะไรคะ
มีเหลืองค่ะ
ก็คือแบบ
ตัวเป็นน้าลอย
อีดัก ร้านแม่คือให้เยอะมากมือสิบห้าบาทโอ้ยฟางทีร้อนหมด
ของหนูเอาอะไรโฟมกันนะคะลูก
แม่อยู่นี่นะ
จ้า
ถ้าหนูไม่ต้องถอนนะคะเขาเลยพิเศษ
จ้า
เดี๋ยวหนูไปรีวิวให้แม่เลิศๆเลย
อืม
ช่ำๆ
ยำนะลูกต้มยำโฟนะคะ
เออไปดีกว่าวะไม่มั่นใจ
หกตัวไม่ได้แดก
เออกูก็ว่าอย่างมึงนั่นแหละ <laughs> โอ้ยร้อน นี่เห็นไหมมึงคือแบบว่าอีดอกกันน่ากินมากเลยเยอะมากแต่
ขอบคุณค่ะลูก
ปะ
เอาดีกว่าไม่ได้โดน
ก็คือเดี๋ยวเราก็จะเดินไปศาลากันเพื่อจะไปกินในศาลาเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะว่า นางได้เยอะขนาดไหน
ทำไมกล้องขนาด
ไม่รู้สิ
ไม่เยอะใส่
โอเคไปถึงศาลาจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็คือ
มึงถอดแมสขอร้อง
ร้อนมาก หน้าดาไม่ได้แต่งหน้าเห็นไหม
ทุกทีมึงก็ไม่ตัดอยู่แล้วเอ้ยทุกทีมึงมึงก็ไม่ได้แต่งหน้าอยู่แล้ว
ตอนจะมาถ่ายให้ดูว่าได้เยอะขนาดไหนคือแบบร้านแม่คือสิบห้าบาทได้เยอะมาก
ก็ตามกูทำไมโรงเรียนน่าจะรู้ได้ไง
สิบห้าบาทค่ะ
โอ้ย
ที่มาถ่ายให้ดูเนาะนี่ดอกคือแบบเยอะมากคือแบบ ให้เหมือนประชดอะเอาดี คือแบบอือหือ
ไม่เหมือนประชด
ครูคะว่าเดี๋ยว
แกสิบห้าบาทนะเว้ยดูดิ สิบห้าบาทที่อื่นได้เท่านี้ไหมเอาดี จริงทำสีมันเท่านี้เลยก็แบบ
สี่สิบยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลย
เออไปเพิ่มไปเรื่อยๆจริงแล้วคือแบบมึงดูมึงดูนี่หมู
แต่เครื่องเยอะมาก
หมูชิ้นนะคะไม่มีไก่ผสมนะอืม
ถ้าคนน้ำกิ้งตกก็อย่าว่ากันเด้อ
<laughs> มันจะตับกูกูจะกิ้งตามคนน้ำไปเลยดิ
อันนี้ว่ากันไม่ได้แล้วแหละ
<laughs>
ยำยำคุณก็เยอะ
นี่ ได้เยอะมากเอาดิ แล้วคือแม่คือแบบไม่ห่วงเครื่อง อืม ความจริงอะกินน้ำใส แต่บอกผิด
มันก็เลยดูแปลกๆนิดนึง ก็ตรงนี้มันไปได้เลยนะถ้าไม่ไปดู ตอนนี้คือเราโดนยุสลาแล้วนะ อืมพวกเราก็จะกลับมาเรื่อง เราเป็นมาเลย
รู้ว่ามาจำไม่เชื่อ ทำไง
น่านะกู
ทำเงี้ยปะ
กลัวไปใช่
อร่อยมาก
ไม่ต้องหลุดหรอก
นี่ดูดิ
แค่นี้ก็มีตัวแล้วไม่ต้อง
ว่ากูนะ
เกี๊ยว
ที่จริงอาจจะให้มันสไลด์ลงมาอย่างนี้เว้ยแต่กูดันจับตึงแล้วพอตัดปุ๊บขึ้นนี้เลย อย่าดึงตอนผม ผิดพลาดทางเทคนิค
กูจะตลก ทำไมล่นเป็นก๋วยเตี๋ยว
รู้สึกเปรี้ยวนิดหน่อย
โอเคป่ะ นี่เห็นปะ
เมื่อคืนห้องออกปะ
เรือปรุงรสอะไรไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรกินได้
ไม่อยากแพ้หรอก ไอ้เหา
แปลกปะ วันนี้ปรุงแปลกมากเลยไม่ได้ชิมมาก่อนด้วย
ไม่แปลกหรอกมันเค็มเพื่อน
แต่อร่อย ก๋วยเตี๋ยวแม่ไม่ปรุงก็อร่อยจริง
โอ้ยเหี้ยมันมันปากหน้ากูเลยตอนนี้
เดี๋ยว
เบื่อเขาคนคนตาย
ถ้ากูอยากกินอ่ะ
จะทานได้หน้า บุญจะตรงดวง
ไหม
เดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยใครมีน้ำหอมมั้ง
มันจะดำเกิดตุ่นแบบละลายในปากเวอร์
ว่ามันเปรี้ยว
อืม
เค้กเค้กกลับมานี่ เขาบอกว่าโรงแรมมันบ้านเรามีของว่ะ นอนแดกได้ปะ เดี๋ยวท่าดีเลยนะเอาผ้ายาวไปเงี้ย บ้านกูที่นอนเปรย์ค่อยเก่งเลยนะขนมหมาเนี่ย นี่ นี่ก็ไปลง มาตั้งอย่างนี้ขนมมาตรงนี้นอนโทรศัพท์เลย เรายิ่งหน้าบ้านกูจะมีทีใช่ปะ ไปตรงนั้นจะเป็นเปรย์ข้างๆนะเออเออกูตอนนี้กูยังไม่ได้กับกูกูก็นอนแหก
มึงคิดว่า
เราเหรอ นี่กูเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้วแล้วมัน
ไม่ว่าน้ำใช่ไหมเนี่ย
เอาอีกแล้วน้ำหอมมึงได้เรื่องอีกแล้ว
ต้องเรียกเราชื่อ
พี่พี่พี่โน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 ่
เขาขายน้ำกุ้งน้ำแป้งน้ำป้า นี่แม่มึง ราดหน้า บ้านมึงเรียกคณะหรอ บ้านกูเรียกบ้านน้ำ อะไรอ่ะไก่ ทางฝั่งก็เจ็บ ไงมึงห้ามแตก เต้นอ่ะเอาใจแค่ว่า มีหน้าแตก แล้วเกี๊ยวกับน้ำอย่างเงี้ย อยาก ชิคกี้ชิคกี้ชิคกี้ อร่อย พ่อ
ใครที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอย่างนี้เนาะ ร้าน
เออใช่
ร้านที่อะไรสอง
ว่าอย่างงี้นั่งแดกอาอยู่อ๋อ
เป็นราคาถูกแล้วแบบว่าอร่อยมากมึง ร้านที่สองทางเข้าโรงอาหาร
แล้วเมื่อเดี๋ยวเรายิ่งมีเกลือ
ตั้งแต่ร้านนับตั้งแต่ทางเข้าโรงอาหารวนไปเวียนมา
ไก่ไก่
เป็นร้านที่แบบสิบห้าบาทจะเยอะมากคือแบบว่า
ไข่จะพุ่งอ่ะ
ไม่ชอบกินไข่แดง โอ้แม่เจ้า
โอ้โห
นี่มีผักให้ด้วย แถมผักแถมน้ำอะไรดิ ข้าวอันนี้หน่อย
คือแบบว่าเห็นไหมล่ะ อร่อยจริง แต่ไม่จริงไม่หมดขนาดนี้ก็คือแบบกินของแม่เกือบประจำ คือมันแบบมันได้เยอะไงประเด็นอะ
มันก็ไปเยี่ยมตูดกูเนี่ย
โอเค ก็คือเนาะถ้าใครอยากให้กินร้านไหนอีกหรือว่าอยากให้ ให้ทำคอนเทนต์อย่างนี้อีกให้ทำคอนเทนต์กินอีกเนาะตะลุยแดกอีกเดี๋ยวพา พาไปแดกกันเรื่อยๆเนาะอืมถ้าชอบนี้กินเรื่องกันเลยก็แชร์กันติดตามไปแล้วคือไม่มีคอนเทนต์อะไรก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอย่างนี้แหละเกิดกินกิน ดูนะผัก <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย